เตยลาลงหันน้องมื้อนี้เฮาก็สิเดินทางไปต่อ เอ่ออำงานงิ้วกระนวน มื้อแลงพ้อกันงานงิ้วกระนวนนะคะ ขอนแกลนเตยลาลงแล้วสิไปหาแนวกินบัดนี้ ก็เลยย่างมาเลาะโขง มาเลาะโขงมาเบิ่งหมอกยามมื้อเช้า ก็มีอยู่ มันสิ อั่น พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ริมโขง นี่คือริมโขงยามมื้อเช้าพี่น้อง หมอกมีอยู่เดะ มีหมอกอยู่พู้น หมอกหลายอยู่ ค่ะ หมอกยามเช้าที่ริมโขง พู้นพู้นหมอกทางพู้นค่อยหลายพู้น ทะเลหมอกยามมื้อเช้า บรรยากาศดีอีหลี นะคะ มื้อวานเหลียวเห็นอั่น หมู่บ้านทางพู้นอยู่เดะ เหลียวเห็นหมู่บ้านทางฝั่งซ้ายบัดนี้ยามมื้อเช้ามันคาหมอกมันเหลียวบ่เห็น คุณยายมาเบิ่งหมอก นะ นี่ล่ะคือบรรยากาศยามมื้อเช้าที่ริมโขง บรรยากาศริมโขง หม้องใดก็สิเป็นคือกันซุหม้องหม้องงาม มันก็สิมี เป็นบรรยากาศที่ เลิศ ไปหาเลาะแนวกินบัดนี้ ดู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  ย่างมาเลาะนี่ก่อน นี่นะคะ นี่คือริมโขงอำเภอปากชม อยู่หน้าที่ว่าการเลย บรรยากาศเขาเจ้าดีอีหลี นะคะ พู้นอันนั้นก็ฝั่งซ้าย แอนแอนแอน